ฉากนี้พาท่านมาพบบทบาทการแสดง
พบกับ โจ๊ก ธีรภัทร์ ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับป้าจ๋ายายจ๋าศิลปินอีกหนึ่งท่านในทีมงานครับสนับสนุนค่าขนม ค่าพวงมาลัยได้ครับยี่สิบบาทเท่านั้นต่อหนึ่งพวงมอบให้กับใครพิมพ์มาบอกได้เลยนะครับ
ครับผม
เลขที่บัญชีปักหมุดอยู่ด้านล่างนะครับสามารถโอนได้เลย กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
พระเอกน้องโจ๊กธีรภัทร์รับบทบาทเป็นกษัตริย์นพดลครับ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าฝากไว้ด้วยครับสำหรับ รางวัลน้ำใจนะฮะเงินกองกลางหรือจะเป็นมาลัยน้ำใจได้นะครับ
นิกิจชัยวัฒน์เขาส่ง ให้ผมเป็นองค์กษัตริย์ ว่ามี บทบาทตามบท ร้องอยู่ในเกณฑ์ เล่นอยู่ในกฎ ไม่ร้องเลี้ยวรถลุงลิง พระเป็นกษัตริย์ ไม่ขัดกุศล น้ำนพดล ทรงสั่ง พระปิตุรงค์ พระทรงบัลลังก์ปกครองเมืองอย่าง ใหญ่ยิ่ง ไม่มีใครกังขา กล้ามาขัด ฉายา กษัตริย์จอมคิง
สวัสดีทักทายทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับทีมงานกิจชัยวัฒน์นะฮะก็ยังรอความ สายทานศรัทธานะครับ
เราในนามองค์กษัตริย์นพดล ปกครองบ้านเมืองโดยทศพิธราชธรรม นพดลนามของเรา ทุกวันนี้มีพระมเหสีอยู่ด้วยกันถึงสองพระองค์ ฝ่ายขวาในนามว่าดาราวดี ฝ่ายซ้ายในนามว่าเด่นดวง ทุกวันนี้ปกครองบ้านเมืองโดยไม่มีเวลา จะไปหาแม้กระทั่งพระมเหสี งานราชงานหลวงของเรานี่ไม่ใช่น้อย
เจ้าพี่ บ่นอะไรนะเพคะ
เสด็จพี่ก็ส่งงานของเสด็จพี่ไปเรื่อยแล้วมีธุระอะไรจึงมาหาเสด็จพี่
แหม บอกว่าส่งงานโกหกหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
แหม
นี่เด่นดวง
ไปไวมาไวเนี่ย
ช้าก่อน อะไรไปไวมาไว เสด็จพี่ยังไม่ได้ไปไหนเลย
เสด็จพี่ เสด็จพี่ไม่ต้องมาโกหกหม่อมฉันหรอกเพคะแหมบอกว่าไม่ได้ไปไหนแต่หม่อมฉันได้ยินเสียงเสด็จพี่ อยู่ในตำหนักของพระพี่นางใช่ไหมเพคะเห็นจูจีดูดีกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งหม่อมฉันได้ยินหมดแล้วเพคะ
เดี๋ยวก่อนเด่นดวงเสด็จพี่ยังไม่ได้เคยเสด็จไปไหนเลย แล้วจะมาพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
เจ้าพี่ เจ้าพี่บอกว่าเจ้าพี่ไม่ได้ลงไปตำหนักพระพี่นาง และถ้าเช่นนั้น พระพี่นางจะคุยกับใครได้ล่ะเพคะ หมายความว่า พระพี่นางมีชู้ยังไงล่ะเพคะ
ช้านะ
พระพี่นางกำลังเล่นชู้
เด่นดวง เจ้าเอาอะไรมาพูด รู้หรือเปล่าถ้าหากมันไม่เป็นความจริง เสด็จพี่จะตัดหัวเจ้าทิ้งนะ
มันต้องเป็นความจริงหม่อมฉันเอาหัวหม่อมฉันเป็นประกันเพคะ
ในเมื่อเจ้ารับปากไปสิพาเสด็จพี่ไปพิสูจน์
ไปสิเพคะ
ยืนฟังเด่นดวงเล่าเรื่องเมียหลวงของเรานึกอยากชวนเขา ไปฆ่า
เป็นความจริงแน่นอนเพคะ
มันเหตุไฉน อย่างไรเรานา จะไปดู มารยาเมียหญิง รักแตกกระจายเหมือนใครเอาไฟมาจุด จะไป พิสูจน์ความจริง
ตามมาเพคะ
ไปสิ
พี่แดง
ลำดวน ลำดวนกลับมาก่อนลำดวน
เอ้าไอ้ดวงแดงกฤษดา
ที่มันอะไรกันเนี่ย
มามา ถึง จุดพิสูจน์ความจริง
เห็นหรือยังเพคะ
ถึงใจ มีหญิง ยายี
ทุเรศที่สุด
ไม่น่าเลย
นี่แม่กานา แม่ดาราวดี สร้างรักครั้งนี้หนักหน่วง ยายแม่คนงาม นี่แม่ทำอย่างนี้ พี่มัน ไม่ดีหรือไง
เห็นหรือยังเพคะ
แม่จึงใจดำ ทำกับผัวได้ สร้างความ เสียหายไม่ห่วง
รู้ถึงไหน แม้อายถึงนั่น
เฮ้ยไม่น่าเลย
เมียองค์ ราชันมีชั่ว
ไม่จริงพระเจ้าค่ะ
มันน่าบัดสี เป็นที่อดสู ใครลือใครรู้ใหญ่หลวง
ไม่จริง
ทรงอย่าโกรธ โปรดเกล้า
ทำไม
กระหม่อมจะเล่าให้รู้ เรื่องที่เช่น เล่นชู้ มาก มักรายผู้ มาพวง ไอ้หญิงก็ราย ไอ้ชายก็เลว สร้างเรื่องแหลกเหลว ชำรุด โถ ไอ้ชายก็ซ้ำ
ไอเดช
ระยำสุดๆหน้าตัดหัวให้หลุดหล่นล่วง
พูดอะไรอ่ะ
เหมือนเกิดปาฏิหาริย์ กล้าวผ่านไปเห็น เมื่อวาน ตอนเย็นเยี่ยมยอด องค์หญิงประกบ ไอ้หลวงแดงโอบกอด
เฮ้ยเฮ้ย
ของเฮิร์ตของฮอต ไม่ห่วง เปรียบเป็นโอเพน เช่นฝีพาย แม้มึงวาดรวดรายเลิศลำ
เห็นภาพเลย เห็นภาพเลย
เสียงเพลงเรือเสียงเครือทั้งรำ แล้วจำจำจ้วงจ้วง
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ต้องตีภาพประกอบด้วยพระองค์
ให้มึงทัก พูดมาก ไอ้ปากหมา ที่มึงเห็น นั่นนะ ตรงไหน
เออเออ
ที่ไหน
ก็ก็ก็หลังเลิกงานเมื่อวานนี้ไง
ตรงไหน
เออ อะไรนะฮะ อ๋อสิบพวงเงินสามร้อยขอบคุณนะครับขอบคุณ ใครครับ
นพดลคือเจ้าอะไรนั่นก็ชื่อนพดลพอดี
จะอยู่ไม่ใหญ่ตายสะเถิดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไปฆ่าคนขายมาลัยกู
ตายไม่ได้
โมโห
มึงทักพูดมากไอ้ปากหมา ตอบสิมึงเห็น นั่นนะ ตรงไหน
ตรงไหน
เออ ก็หลังเลิกงาน เมื่อวานนี้ไง ที่ใต้ต้นไม้ มะม่วง พะยะค่ะ
ใต้ต่อต้นไม้ มึงไปทำไม
โอ้ขี้สงสัยจังเนาะไปไปเก็บหน่อไม้ฝากแม่
เดี๋ยว
ทำไม
แม่มึงตายแล้วไม่ใช่หรอ ไอ้ตอแหล
เออแม่ของ อีแปรผัวจิ๊บตะบวง
ดูมันไปน้ำขุ่นๆน่ะดูมัน
เกือบตาย
มันเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ
ขอบคุณนะครับที่ให้รางวัลแล้วก็มาลัยแล้วก็บวกตังคนละสามร้อย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ลุงก็จดไว้ให้ขอบคุณหมอเอ
อ๋อ ครับ
ขอบคุณหมอเอนะครับ
ครับหมอเอขอบคุณนะฮะ
คุณพี่ก็จดรายชื่อด้วยใครให้อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหรัญยิกเราจดรายละเอียด
ใช่
ยิบเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผม อันนี้ยังรออยู่นะฮะยังรออยู่นะฮะรับเป็นเหมือนกันนะฮะ
รออยู่ตลอดคืนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยนะหมอ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมภาระทุกอย่างตกอยู่ที่หัวหน้า
ขอบคุณนะครับ
นะฮะ
แต่อยากทำอยากทำอยากเชียร์น้องๆอยากให้น้องๆได้เปิดโอกาสบ้าง
ครับผม นี่เปรียบเสมือนเวทีแรกของน้องเลย
เวทีแรกเลยนะ
ใช่
ใช่
ครับก็เด็กๆชุดนี้ก็นั่งร้องเพลงเล่นลิเกก็
ครับผม
ท่านผู้ชมอยากชมกันก็เลยฝึกฝนกัน
ครับ
ครั้งนี้ครั้งแรกติชมมาได้นะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าตอบรับดีเดี๋ยวจะมีเรื่องที่สองติดตามมานะครับ
อ่า
คอมเมนต์ขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวกิจวัฒน์ไล่อ่านเองนะครับ
ครับผมที่สำคัญขอบคุณ เอาอะไรถ่ายทำด้วยฮะของใครนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงทีมงาน
ของทีมงานเฉลา
ทีมงานเฉลาโฟโต้จากสาธุนะฮะขอบคุณนะครับ
เฉลาฟอโต้ครับ ครับผมครับ
เรื่องราวเป็นยังไง
กราบาทพระองค์กรามีทรงบังอาจ ไม่เคยคิด ชั่วชาติเดรัจฉานต้องมีคนคิดโกง และบงการกระหม่อมมี
เฮ้ย
หลักฐานประท้วง
พูดดีๆเว้ย
ก็จดหมายกาลี ที่ลวงหลอกไม่รู้ของลูกอีดอกตนใด
เฮ้ยมึงหยุดนะมึงพูดอย่างนี้มึงว่าของกูเหรอ
อะไร อ้าว
ฮะ
ไอเดช
เออเออ
ร้อนตัวเหรอ
เออเปล่าเปล่าพี่
กูยังไม่ได้เอ่ยชื่อมึงเลยเนี่ย
เปล่าเปล่าพระเจ้าค่ะเปล่า เกือบเกือบเกือบตาย
ไหนลองเอ่ยมาสิ
กล่าวไปได้ผิด พระองค์จงคิดอภัยมันเจ็บช้ำสวงใน หนักหน่วง
ผัวมาตบหน้า ด่าประนามหัวใจว่าบวบหวั่นไหว เหมือนำมาเหน็บ เจ็บใน นั่งน้ำตาไหล รินร่วง ไม่เคยมีชู้ สู่ชายผัวมาโวยวายด่าว่า ว่าเป็นหญิงโล โมรา ใช้เจรจา จับจ้วง
จะดีจะชั่ว ก็อยู่ตัวทำจะสูงจะต่ำทำตัวนี่เมียผมก่อกรรมทำหน้ากลัว เอาชีวิตของผัวไปทวง เอาไอ้ช่วงมาอ้อน
ไม่จริง
มานอนแอบทำให้ผัว แสบ ช้ำสวง บัดซบ
พระบาท
พระเจ้าค่ะ
สะใจเหลือเกิน สำเร็จแน่นอน
พระไทยเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะ
เห็นหรือยัง พระองค์คงจะเห็นกับตาของพระองค์แล้วใช่ไหม ทอดพระเนตรดูสิ ว่าพระพี่นางน่ะทำงามหน้ามากขนาดไหน หม่อมฉันละอาย อายแล้วก่อนไหมคะ ที่พระพี่นางมาทำแบบนี้ เจ้าพี่ คนเล่นชู้ มันจะไปอยู่ลอยหน้าได้ยังไงล่ะเพคะ
พอแล้วเด่นดวง
แต่เขากำลังจะมีชู้
พี่บอกให้พอได้แล้ว
หน้าอับอาย หน้าบัดสีบัดทะลองที่สุด
เพียงเท่านี้พี่ก็อับอาย เราหมู่ทหารราษฎร จนไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ทำไมเล่านาดาวดี เสด็จพี่ ดูแลเจ้าไม่ดีอย่างนั้นเหรอ เอาสิ เลี้ยงดีไม่ได้ดี คุณเดช ฟังเราให้ดี จงนำองค์หญิงดาวดาราวดี ปลดยศปลดตำแหน่ง พร้อมกับไอ้เด็กตาดำๆที่กูก็ไม่รู้ว่าใช่ลูกของกูหรือเปล่า ไปจำคุกโดยไม่มีวันปลดปล่อย
พระบาท พระบาท
น้อมรับคำสั่งพระเจ้าค่ะ เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ฝ่ายหญิง กระหม่อมช่วยหญิงไม่ได้เลย